แต่น้องมายเป็นคนที่พูดถึงแฟนคนนี้ แล้วตาเป็นประกายทุกครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก
อ่ะ
แล้วไลฟ์สไตล์ทุกอย่างเนี่ยอันนี้ไม่ได้อวยนะดูเข้ากันหมดดูแบบว่า
เออใช่ใช่
ไม่ต้องแบบว่าคนนี้ชอบอันนี้แล้วคนนี้ชอบอันนี้แล้วแยกกันทำไม่ใช่
อืม แล้วแบ่งกันไม่มี
ทุกกิจกรรมคือ
ทำด้วยกันได้หมด
มีทะเลาะกันเรื่องเดียวเรื่องดูบอลถูกไหม
ไม่ใช่เรื่องเดียวที่ทะเลาะจริงๆก็มีหลายเรื่องที่แบบว่าไม่ค่อยลงรอยกันแต่หนึ่งในนั้นน่ะคือเรื่องฟุตบอล
แมนยูลิเวอร์พูล
ใช่เถียงกันจริงจังมาก เพราะเขาก็แบบจัดมากคลั่งจัดมากอะไรอย่างเงี้ย
หนูเคยพูดกับแฟนเหมือนที่พูดกับพี่ไหมไอ้ผีกาก
เคย
ฮะ
เคยเคยพูดเลย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
<laughs> ไม่เราแบบแซวเขาเล่นแล้วเขาก็สวนเลย
ว่า
แล้วทำไมอ่ะทำไมแล้วเขาก็ชอบเอาอดีตมาพูดว่า
ทำไมก็มันได้ถ้วยมาเยอะแล้วก็แบ่งให้ทีมที่มันแบบไม่ค่อยได้มันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เด็กผีนึกออกปะ
อ่า
คุณพูดทีละคนทำไมเด็กหงกับเด็กผีถึงไม่ถูกกันหนูพูดก่อนแล้วกัน
หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบปลูกฝังตั้งแต่แบบพอเราแบบมาเริ่มดูบอลอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออทีมที่มันเป็นปรปักษ์กับเราก็คือแมนยูแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นตอนเด็กๆอาแปะอยู่ที่บ้านเชียร์แมนยูแล้วแบบต้องนั่งรถอาแปะไปโรงเรียนทุกเช้าแล้วทุกอย่างมันเป็นแมนยูแมนยูไปหมดแล้วก็แบบทำไมมันต้องแบบจัดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ช่วงนั้นแบบลิเวอร์พูลก็มาแรงเหมือนกันนักเตะหล่อมากมีเจอหลาดมีตอเรสมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเชียร์ทีมนี้ดีกว่านักเตะหล่อดี
ขนาดนี้ เชียร์เพราะนักเตะหล่อถูกไหมตอนแรก
อันดับแรกเชียร์เพราะนักเตะหล่อ
เจอหลาดตอเรสหล่อถูกไหม
ที่สุดหลังจากนั้นดูไปดูมาเฮ้ยเริ่มสนุกเริ่มสนุกนู่นนี่นั่น
แบบน่าสงสารนะน่าเอ็นดูอ่ะแล้วเขาจะเก็บกดแฟนลิเวอร์พูลจะเก็บกดเพราะแฟนแมนยูเป็นพวกขี้โม้ เมื่อก่อนยอมรับเก่งมากเก่งและขี้โม้
<laughs> เก่งมาก
เป็นไงไอ้หงเป็นไงกูแชมป์อีกแล้วแมนยูจะพยอง
อ่า
กลับกันคือแมนยูกับลิเวอร์พูลสลับกัน
ตอนนี้กลายเป็นเราพังงาด
ทุกวันนี้ แล้วพยองปุ๊บเด็กเขาก็เก็บกดจนวันหนึ่งพอแมนยูตกต่ำเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลขึ้น
เออ
เมื่อก่อนแมนยูอย่างนี้ลิเวอร์พูลอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ลิเวอร์พูลอย่างนี้แมนยูอย่างนี้เป็นยังไงแหละถึงเวลาของกูแล้ว
เป็นตาของเรา เออ <laughs> อ่าโอเค
นี่คือที่มา แมนยูเมื่อก่อนปากดีแต่นี่คือสีสันนะครับของการดูบอลเอาล้อกันให้แบบ
สีสันไม่ เอาจริงๆป่ะเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยโกรธไม่เคยของขึ้นไม่เคยเลยเพราะคิดว่ามันเป็นสีสันไง
พอสนุกพอสนุก เคยโกรธไหม จริงเหรอ เอางี้ดีกว่าเคยคิดจะ เปลี่ยนทีมเชียร์ตาม
ไม่
คุณพายไหมพี่พายไหม
ไม่ ไม่
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่
ถ้าวันหนึ่งเขาขอว่าไปโอลด์แทรฟฟอร์ดใส่เสื้อแมนยูคู่กันได้ไหม
ไม่ ไม่
เพราะอะไรอ่ะเป็นไร
ไม่ได้
พี่ยังใส่เสื้อลิเวอร์พูลได้เลย
ไม่ได้หนูไม่ได้เป็นอะไรที่เถียงกันยังไม่จบจนถึงทุกวันนี้
ถ้าลูกเกิดมาจะให้เชียร์อะไร
ต้องให้ใส่สองทีมถ้าเลือกไม่ได้ต้องให้ใส่สองทีมแต่ว่าตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะไม่บังคับลูกเราจะไม่มีการมาแบบลูกต้องเชียร์ทีมนี้เลยแบบอะไร
แมนยูลูกลิเวอร์พูลไม่
สมมติเวลาเขาไม่อยู่กับเราอะไรเงี้ยห้ามมาใส่
ห้าม spoil ห้ามกระซิบ
ห้ามมา spoil ห้ามมากระซิบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องรับปากว่าตอนที่เขาไม่อยู่เราก็ต้องห้ามไปกระซิบกระซิบใส่ลูกว่าต้องเชียร์ทีมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ห้ามกระซิบ แต่เด็กรุ่นใหม่กลัวจะไปลิเวอร์พูล